สวัสดีค่ะ นี่เรามากินผัดลูกชิ้นผัดลูกชิ้นค่ะเพื่อนๆ อุ้ยวันนี้แดดร้อนมากค่ะเลยต้องเปลี่ยนหันกล้องมาทางนี้นะคะ ก็หันไปนู่นจะโดนแดดมากเลย ผัดลูกชิ้นหมูใส่หน่อไม้นะคะ เอาแก๊สเราไม่ทำงาน เร่งแก๊สเลยค่ะ นี่เป็นพริกตำกระเทียมนะคะตามสูตร พริกตำกระเทียม สูตรไดนอกเป็นสวย เอาหน่อไม้ลงไปเลยค่ะหน่อไม้ต้มเองนะคะทุกคนหน่อไม้สด แล้วมาปรุงเครื่องกันเลยนะคะ หน่อไม้เราก็ต้มเสร็จเมื่อเช้า ผงปรุงรสจ้าเดี๋ยวต้องมีค่ะความแบบคัดเชยหน่อยนะวันนี้ ว่าแล้ว น้ำตาลช้อนเดียวก่อนเนาะ ผงนัวต้องใส่แน่นอน หอยนางรม ถือกันนั่นก็ได้นะคะต้อง หอยนางรมนะคะ ฝาเขียว อ่ะแค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเลอะมือค่ะ ค่ะผัดไปเลยค่ะน่ากินไหมคะทุกคน ผัดหน่อไม้ถามว่าทำไมผัดเยอะจัง ก็เราผัดประมาณกี่ ถ้ากินจริงๆก็ประมาณ1 2 3 4 5ที่นะคะ5 คนอ่ะเนาะ กินไม่หมดหรอกค่ะ เดี๋ยวเพิ่มสีสันหน่อยค่ะ เติมน้ำ ถ้าใครเห็นเราทำกับข้าวจะรู้เลย บ้านนี้ทำกับข้าวชอบมีสีใช่ไหมคะ ชอบมีสีอะเติมไปสีสัน <laughs> ที่จริงใส่ ซอสหอยนางรมมันก็มีสีแล้วล่ะ แต่เราชอบให้มีสีขึ้นมาอีกเห็นไหมคะ สีก็จะเปลี่ยนไปใช่ไหม ก็จะมีสีขึ้นมาแบบ นะคะ ไว้ให้เดือดแป๊บนึงเดี๋ยวมาชิมกัน ก็ ใครก็ผัดได้เนาะ ใครก็ผัดได้นะคะ ก็อยู่ที่การปรุงนะคะเนาะการปรุงอาหารทุกอย่างเนาะ ทุกอย่างลงตัวแล้วนะคะ ถ้าใคร ชอบเผ็ดมากๆ ก็ใส่เพิ่มพริกแกงนะคะเพื่อนๆ เพิ่มพริกแกงไปหน่อยนึงนะคะ อร่อยมากนะคะ แต่นี่เราทำไม่เผ็ดมากนะ เราก็เลย เอาเท่านี้แหละนะคะ ทำไม่เผ็ดมากนะคะ ก็เป็นอันเสร็จค่ะ ผัดหน่อไม้ใส่ลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นหมูเนาะ ถ้าอยากให้มีความอร่อยแบบไอ้นี่ไปก็เพิ่มพริกแกงค่ะ นี่มีเราทำให้เด็กกินด้วยเราเลยไม่ได้เพิ่มนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่รับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ เสร็จแล้ว